ชิป A14 ใน iPhone 12 นะครับปะทะกับชิป A14 ใน iPad Air 4 นะครับชิป 2 ตัวนี้เนี่ยจะเหมือนหรือว่าต่างกันยังไง หรือว่าชิปตัวไหนเนี่ยจะแรงกว่ากันนะครับ เดี๋ยวนี้ตี๋ ice จะมาทดสอบแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ใครหลายๆ คนก็น่าจะสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับว่าแบบตระกูลของ Apple อะไรแบบนี้นะครับเขาจะมีการใช้ชิปตัวเดียวกันกับตัวเก่าใช้ชิปตัวเดียวกันกับตัวนั่นตัวนี้อย่าง A12 เหมือนกันใน iPhone XR ก็เอาไปใช้กับตัวของ iPad Gen 8 อะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งก็ทำให้หลายๆ คนก็เริ่มสงสัยนะครับว่าเอ๊ะไอชิปที่มันใช้เหมือนกันเนี่ยมันมีความแรงแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับในแต่ละอุปกรณ์ในแต่ละ device นะครับผมซึ่งทั้ง 2 ตัวที่อยู่ในมือตี๋ ice นะครับก็คือ iPhone 12 กับ iPad Air 4 นะครับใช้ชิปตัวใหม่ล่าสุดของทาง Apple นะครับก็คือ A14 Bionic นั่นเองนะครับผม Apple เขาก็เคลมนะครับว่าเป็นชิปที่เร็วที่สุดในสมาร์ทโฟนนะครับผมซึ่งตี๋ ice ก็จะมาทดสอบดูนะครับว่า A14 Bionic ใน iPhone 12 เนี่ยกับ A14 Bionic ใน iPad Air 4 เนี่ยมันจะแรงต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับตัวไหนจะแรงกว่ากันในเรื่องของการเล่นเกมเอ้ยนะครับเรื่องของการตัดต่อวิดีโอนะครับหรือรวมไปถึงเรื่องของคะแนนในการทดสอบนะครับเดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูกันแน่นอนนะครับผมก่อนที่จะไปดูกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับซึ่งอย่างแรกนะครับที่เราจะมาทำการทดสอบเลยก็คือเรื่องของคะแนน CPU จากแอปพลิเคชัน Geekbench 5 นะครับผมโดยทั้งสองตัวนี้นะครับหลังจากทำการทดสอบจาก Geekbench 5 เป็นที่เรียบร้อยนะครับคะแนนนะครับก็ออกมาตามนี้เลยนะครับสำหรับ iPhone 12 นะครับคะแนนแบบ Single Core เนี่ยอยู่ที่ 1,589 คะแนนนะครับส่วนคะแนนแบบ Multi Core นะครับอยู่ที่ 3,950 คะแนนนะครับและชิป A14 Bionic ใน iPad Air 4 นะครับคะแนน Single Core เนี่ยอยู่ที่ 1,596 คะแนนนะครับส่วนคะแนน Multi Core นะครับอยู่ที่ 4,281 คะแนนนะครับถือว่าถึงแม้จะเป็นชิป A14 Bionic เหมือนกันนะครับแต่ก็ทั้งใน iPhone กับ iPad เนี่ยก็ยังมีความต่างกันอยู่นะครับอย่างใน iPad เนี่ยจะมีความแรงทั้ง Single Core แล้วก็ Multi Core เนี่ยอยู่นิดนึงนะครับใน Single Core เนี่ยจะแรงอยู่ประมาณ 7 คะแนนนะครับผมส่วนในเรื่องของ Multi Core เนี่ยตัวนี้ทาง iPad Air 4 นะครับทำได้คะแนนเยอะกว่าประมาณ 100 กว่าคะแนนเลยนะครับก็ถือว่าแตกต่างกันเยอะพอสมควรในเรื่องของ Multi Core นะครับซึ่งรายละเอียดตัวนี้เนี่ยก็ใช้ชิปเป็น A14 Bionic เหมือนกันนะครับตามที่แอปพลิเคชันบอกนะฮะมี1โปรโตคอลนะครับ6 core อยู่ในนั้นนะครับเป็นแบบ ARM เหมือนกันเด๊ะๆนะครับความเร็วของ CPU เนี่ย 2.99 GHz เหมือนกัน ซึ่งรายละเอียดลึกๆแต่ละอย่างก็เหมือนกันนะครับ แรม4 กิกเหมือนกันอีกต่างหากนะครับ แต่คะแนนนะครับก็ยังออกมาต่างกันนะครับผม ก็คือชิปใน iPad เนี่ยจะแรงกว่าตัวของชิปใน iPhone 12 นะครับ และสำหรับในเรื่องของการทำงานด้านการตัดต่อวิดีโอนะครับ ก็ทำการทดสอบเรื่องของการ render วิดีโอออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยทั้งสองตัวนี้นะครับใช้โปรเจกต์เดียวกันใช้ฟุตเดียวกันระยะเวลาของวิดีโอเนี่ย1นาทีนะครับโดยการ Export นะครับเป็นแบบ 4K 60 frame rate นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งก็ตามคาดนะครับผมสำหรับ iPad Air 4 เนี่ยก็ใช้เวลาน้อยกว่า iPhone 12 อยู่แล้วนะครับผมเร็วกว่าประมาณหนึ่งเลยนะครับแล้วมาในส่วนของการเล่นเกมกันบ้างล่ะใน iPhone 12 เนี่ยจะชนะในเรื่องของการเล่นเกมกับ iPad Air 4 ได้หรือเปล่านะครับก็ไปทดสอบกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเรื่องของการเล่นเกม ซึ่งเกมที่เอามาทดสอบนะครับก็เป็นเกมที่กินสเปคสุดๆณเวลานี้เลยนะครับก็คือเกม Genshin Impact นั่นเองนะครับก็ไปทดสอบกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผลก็ปรากฏว่านะครับตัวตั้งต้นนะครับค่ากราฟิกของทั้ง2ตัวเนี่ยก็เริ่มต้นมาเหมือนกันเลยนะครับก็คืออยู่ในระดับสูงเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับแต่เราจะทารุณกว่านั้นก็คือเราปรับเกมนะครับให้เป็นแบบสูงสุดแล้วก็แบบ 60 frame rate ด้วยนะครับผลที่ออกมานะครับ iPhone 12 นะครับกระตุกยับยับเลยนะครับผมเดินเดินไปแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับสะบัดสะบัดสะบัดปุ๊บมีอาการกระตุกนะครับผมยิ่งจะตีมอนตีอะไรแบบนี้นะครับมันจะมีจังหวะกระตุกของ iPhone 12 นะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าเกิดจากความร้อนหรือเปล่านะครับแต่จริงๆก็ชิปก็เป็นตัวเดียวกันนะฮะซึ่ง iPad Air 4 เนี่ยพอมาเล่นเกม Genshin Impact นะครับซึ่งถือว่ามีความลื่นไหลเลยนะครับแทบไม่เห็นอาการกระตุกจาก iPad Air 4 เลยนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องเล่นเกมนะครับ iPad Air 4 ก็ยัง win win ไปอีกแล้วนะครับผมแต่ 2 ตัวนี้เนี่ยมันมีจุดประสงค์การใช้งานที่ต่างกันนั่นเองนะครับอย่าง iPhone เนี่ยจะสามารถพกพาไปที่ไหนก็ได้ขนาดเล็กเอาไว้ใช้โทรนะครับผมส่วน iPad Air 4 เนี่ยก็จะมีขนาดเบลอเบล่าขนาดนี้นะครับอยู่ที่ 10.9 นิ้วนะฮะก็จะใหญ่ๆหน่อยนั่นเองนะแต่จุดประสงค์ทั้ง2อย่างเนี่ยมันต่างกันนะครับซึ่งถือว่าชิป A14 Bionic ใน iPhone 12 นะครับก็ทำออกมาได้ดี มากๆแล้วนะครับผมสรุปก็คือชิปใน iPad Air 4 นะครับแรงกว่า iPhone 12 นะครับผมซึ่งการทดสอบตรงนี้นะครับก็น่าจะไขข้อข้องใจให้ใครหลายๆคนได้นะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับเผื่อมีใครกำลังสงสัยอะไรแบบนี้เหมือนกันนะครับเขาก็จะได้เจอคลิปนี้แล้วก็จะได้รู้ไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับตี๋ ice ก็อยากจะมีคำถามทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับว่าระหว่าง iPhone 12 นะครับที่เป็นมือถือกับ iPad Air 4 เนี่ยถ้าเลือกได้เพื่อนๆอยากจะได้ตัวไหนก่อนนะครับผมคอมเมนต์ให้ตี๋ ice ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ